ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ชัชสมุนไพรก็เข้าป่าเช่นเดิมนะครับ แต่วันนี้มาเจอ ต้นขันหมาก ชนิดเล็กนะครับ ต้นขันหมากจะมีสองชนิด คลิปที่แล้วเราทำคลิปชนิดใบใหญ่นะครับ ต้นเตี้ยใบใหญ่ใบหนา แต่วันนี้เรามี ต้นขันหมากชนิดต้นเล็กนะครับ เป็นทรงต้นยืนนะครับ ทรงต้นยืน ดูขนาดบ้องเขาจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่ลำต้นเขาจะเล็ก เขายืนต้นสูงได้อยู่ที่ประมาณเมตรยี่สิบนะครับ ช่วงนี้กำลังออกดอกแล้วนะครับ เขาจะไปสุกเดือนเดียวกับ ขันหมากชนิดใหญ่นะครับ หรือขันหมากเศรษฐี ก็พาเพื่อนๆมารู้จักกัน อีกหนึ่งชนิดนะครับ ใบเขาจะเรียวเล็ก ยาวนะครับ ส่วนอีกชนิดหนึ่งชนิด ใหญ่ใบใหญ่นะครับ เขาจะไม่สูง เขาจะยืนต้นได้ประมาณ หกสิบเซนเขาก็จะล้มนอนลงไปนะครับ แต่ต้นนี้ชนิดนี้ไม่ล้มนะครับ ทรงทรงเมล็ดเขานะครับ จะเล็กกว่าขันหมากเศรษฐีใบใหญ่นะครับ ชนิดใหญ่จะเล็กกว่าสรรพคุณใกล้เคียงกันครับ เมล็ดสุกจะสีแดงแดงเลือดนกเลยนะครับ ก็อีกประมาณ สามสี่ เดือนนะครับ ถึงจะเจอเมล็ดสุกนะครับ เมล็ดสุกก็ไปทำยาได้หลายชนิดนะครับ ยายุวัฒนะ มะเร็งนะครับ ป้องกันมะเร็ง แล้วก็เป็นว่านมงคลด้วยนะครับ เป็นว่านมงคล เอาไว้ประดับบ้านครัวเรือน สวยทั้งสองชนิดนะครับ คลิปที่แล้วก็สวยนะครับ ชนิดใหญ่ แต่ว่าชนิดเล็กจะหายากกว่านะครับ ชอบอยู่ตามผาหิน ผาหินแบบนี้นะครับ อันนี้ผาหินนะครับ อันนี้ข้างล่าง เหมือนจะขึ้นอยู่กับ กำลังหนุมานนะครับ ต้นนี้กำลังหนุมาน ต้นนี้ใหญ่มากครับ อันนี้ไม่ใช่ม้าถอดหลักนะครับ นี่กำลังหนุมาน นี่เอ็นทำท่าจะล้มแล้วนะครับ อันนี้รากรากใหญ่มากเลย ตัวนี้ใช้ระบบรากนะครับ ไปดองกับสุรา กำลังจะดีนะครับฮึกเหิม กำลังดีมาก วันนี้ก็พาเพื่อนมารู้จักกับ บ้านบ้านขันหมากนะครับ มารับชมกัน ให้ดูธรรมชาธรรมชาติเลยนะครับ นั้นมองไปเหมือนจะ กระดาษเขียวนะครับ ขึ้นเต็มผาเลยนะครับ ยืนอยู่ผามืออาจจะสั่นนิดนึงนะครับ โอเคครับ ชัชสมุนไพรครับผม